สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องของอาณาจักรรัตนโกสินทร์ค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของไทย ในรัชกาลที่ 1 ฐานะของกษัตริย์ได้ปรับเปลี่ยนจากเทวราชไปเป็นแบบธรรมราชามากขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ 3 เกิดสงครามอาณาสยามยุทธระหว่างไทยกับเวียดนาม โดยมีสาเหตุมาจากข้อพิพาทการแย่งชิงดินแดนกัมพูชา ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการปรับปรุงบ้านเมืองครั้งใหญ่ ซึ่งสาเหตุก็มาจาก 1. การป้องกันการล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตก 2. ต้องการยึดอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง จากขุนนางเข้าสู่ตัวกษัตริย์ 3. ต้องการพัฒนาบ้านเมืองให้ทันสมัยทัดเทียมกับอารยประเทศ รูปแบบการปฏิรูปการจัดระเบียบการปกครองได้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ส่วนกลาง 1. ยกเลิกจตุสดม แล้วเปลี่ยนเป็นกระทรวงทั้งหมด 12 กระทรวงดังนี้ 1. กระทรวงมหาดไทย บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือ และเมืองลาวประเทศราช 2. กระทรวงพระกลาโหม บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ ฝ่ายตะวันตก ฝ่ายตะวันออก และเมืองมาลายู 3. กระทรวงการต่างประเทศ จัดการเรื่องต่างประเทศ หรือว่ากรมท่านั่นเองค่ะ 4. กระทรวงวัง ว่าการในพระราชวังและกรม ซึ่งใกล้เคียงกับราชการในพระองค์ 5. กระทรวงเมือง หรือนครบาล ว่าการในเรื่องตำรวจและราชทัณฑ์ 6. กระทรวงเกษตราธิการ ว่าการเพาะปลูก การค้าขาย ป่าไม้ แร่ 7. กระทรวงคลัง ว่าการบรรดาภาษีอากร และงบประมาณแผ่นดิน 8. กระทรวงยุติธรรม จัดการเรื่องชำระคดีและการศาล 9. กระทรวงยุทธนาธิการ จัดการทหารบก ทหารเรือ 10. กระทรวงธรรมการ จัดการเกี่ยวกับโรงเรียน สาธารณสุข และพระสงฆ์ 11. กระทรวงโยธาธิการ จัดการก่อสร้าง ทำถนน ขุดคลอง การช่าง การไปรษณีย์โทรเลข รถไฟ และ 12 กระทรวงมุรธาธิการ จัดการตราพระราชลัญจกร หรือตราแผ่นดิน งานระเบียบสารบัญต่างๆ ค่ะ 2. ยกเลิกสมุหกลาโหม และสมุหนายก แล้วเปลี่ยนเป็นสภาที่ปรึกษาแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์ ซึ่งสภาที่ปรึกษาแผ่นดินมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาและความเห็นเกี่ยวกับข้อราชการสำคัญ และออกกฎหมายหรือร่างพระราชบัญญัติต่างๆ ส่วนสภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์ หรือสภาองคมนตรีทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ 3. ยกเลิกระบบศักดินา และบริหารประเทศด้วยตนเอง ซึ่งจะมีรูปแบบการปฏิรูปประเทศคล้ายๆกับจักรพรรดิมัตสึฮิโตะของญี่ปุ่นในสมัยเมจิ 4. ยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือว่าวังหน้าค่ะ ส่วนภูมิภาค 1. ยกเลิกระบบกินเมือง ที่มีเจ้าเมือง แล้วแทนที่โดยระบบมณฑลเทศาภิบาล โดยมีสมุหเทศาภิบาลดูแล โดยได้รับการแต่งตั้งมาจากส่วนกลาง แต่ละมณฑลก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดต่างๆ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ดูแล 2. มีการเลือกตั้งกำนันและผู้ใหญ่บ้านในปีพ.ศ. 2457 ค่ะ ส่วนท้องถิ่นมีการก่อตั้งสุขาภิบาลเป็นครั้งแรกที่กรุงเทพมหานครและท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อฝึกและทดลองให้ประชาชนได้เรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย กบฏที่สำคัญที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 1. กบฏรศ. 103 2. กบฏยังเตริก โดยทั้งสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับการศึกษามาจากตะวันตก ซึ่งมีแนวคิดต้องการระบอบประชาธิปไตย แต่ภายหลังถูกจับได้ก่อนที่จะมีการปฏิวัติ และได้รับการพระราชทานอภัยโทษในภายหลัง กลุ่มนี้มีแนวคิดขัดแย้งกับกลุ่มสยามอนุรักษ์นิยมของพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าช่วงบุญนาค 3. เกิดวิกฤตการณ์วังหน้า เนื่องจากเกิดความขัดแย้งระหว่างรัชกาลที่ 5 ก็คือวังหลังนะคะ กับกรมหมื่นบวรวิชัยชาญหรือว่าวังหน้า ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล โดยได้รับการหนุนจากสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีสุริยวงศ์หรือว่าช่วงบุญนาค ซึ่งเป็นเหตุให้รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้มีการยกเลิกตำแหน่งนี้ไปในที่สุดค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 1. ก่อตั้งเมืองจำลองประชาธิปไตยที่เรียกว่าดุสิตธานี เป็นการจำลองใช้ระบอบประชาธิปไตยในการปกครอง 2. ไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 กับฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งไทยก็อยู่ฝ่ายชนะสงคราม ทำให้ได้รับการยกเลิกสนธิสัญญาเบาริง จากการช่วยเหลือของดร.ฟรานซิส บีแซ หรือพระยากัลยาณไมตรี ได้รับดินแดนบางส่วนคืนมา ครั้นที่เคยเสียไปตอนสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เกิดกบฏที่สำคัญก็คือ กบฏรศ130 เป็นกบฏที่ต้องการระบอบประชาธิปไตย และให้พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ให้มีรูปแบบคล้ายๆกับประเทศอังกฤษ แต่ก่อการไม่สำเร็จ และต่อมาก็ได้รับการอภัยโทษ แนวคิดก็คล้ายๆกับกบฏรศ103 นะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 7 เกิดเหตุการณ์สำคัญก็คือการปฏิวัติสยาม เมื่อในปีพ.ศ. 2475 วันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 นั่นเองค่ะ สาเหตุสำคัญก็คือ 1. เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และมีการปลดข้าราชการบางส่วนออก เนื่องจากผลของการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 2. เกิดความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น ระหว่างขุนนาง เชื้อพระวงศ์ ข้าราชการและประชาชน 3. การตื่นตัวของคนรุ่นใหม่ที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตก เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส ซึ่งผู้ก่อการปฏิวัติก็คือคณะราษฎร ประกอบด้วยทหารเรือ ทหารบก ตำรวจ และพลเรือน โดยมีนายปรีดีพนมยงค์หรือว่าหลวงประดิษฐ์มนูธรรม เป็นมันสมองในการวางแผนทั้งหมด และได้ประกาศหลัก 6 ประการ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนชาวไทย ดังนี้ 1. เอกราช 2. ความปลอดภัย 3. เศรษฐกิจ 4. การศึกษา 5. มีสิทธิเสมอภาค และ 6. เสรีภาพ ผลของการปฏิวัติ 1. ไทยยกเลิกระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นระบอบประชาธิปไตย 2. พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ 3. ประชาชนคนไทยมีสิทธิเท่าเทียมกันทางกฎหมาย 4. ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2475 ต่อมาเกิดกบฏที่สำคัญก็คือ กบฏบวรเดช ซึ่งต้องการจะกลับมาใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่ก็ก่อการไม่สำเร็จและถูกประหารไปพร้อมกับคณะ ในสมัยรัชกาลที่ 8 1. การเมืองไทยอยู่ภายใต้อำนาจของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งมีนโยบายการบริหารประเทศแบบชาตินิยม หมายถึงการชื่นชอบของไทยไม่ชอบของชาติตะวันตก แต่มีนโยบายการต่างประเทศที่ใกล้ชิดกับประเทศญี่ปุ่น 2. ไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 กับฝ่ายอักษะ ซึ่งไทยเป็นฝ่ายแพ้สงคราม แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากขบวนการเสรีไทย ให้ผลของสงครามตกเป็นโมฆะ อย่างไรก็ตาม ไทยต้องยอมรับและปฏิบัติตามข้อตกลงดังนี้ 1. เสียเงินค่าปฏิกรรมสงคราม 5.2 ล้านบาท 2. เสียข้าวสาร 1.5 ล้านตัน และ 3. เสียดินแดนรัฐฉาน เชียงตุง เมืองพาน ไทรบุรี กาลันตัน ตรังกานู ปลิต ให้กับอังกฤษค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 9 1. เกิดการทำรัฐประหารของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่มีต่อรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน เทคโนโลยี และการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 1 2. 14 ตุลาคม 2516 เกิดการปฏิวัติโดยนักศึกษาที่มีต่อรัฐบาล จอมพลถนอมกิติขจร จนนำไปสู่การเกิดรัฐธรรมนูญฉบับที่ 10 ซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดค่ะ 3. 6 ตุลาคม 2519 เกิดการชุมนุมของนักศึกษาเพื่อประท้วงการกลับมาของจอมพลถนอมกิติขจร แต่รัฐบาลก็ทำการปราบปรามอย่างหนัก 4. รัฐบาลพลเอกเปรมติสุรานนท์ออกคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 66/23 เพื่อที่จะไม่เอาโทษกับนักศึกษาปฏิวัติคอมมิวนิสต์ทั้งหลาย 5. เกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ พ.ศ. 2535 เพื่อต่อต้านการดำรงตำแหน่งของพลเอกสุจินดาคราประยูรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นต้นค่ะ พัฒนาการด้านเศรษฐกิจของไทย ในสมัยรัชกาลที่ 3 คนจีนมีบทบาทมาก โดยเฉพาะการเกิดขึ้นของตำแหน่งเจ้าภาษีนายอากร ซึ่งเป็นการประมูลการเก็บภาษีชาวบ้านแทนรัฐ และต่อมาตำแหน่งนี้ถูกยกเลิกในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ สนธิสัญญาเบอร์นีในพ.ศ. 2369 ซึ่งไทยได้ทำกับอังกฤษ โดยรายละเอียดของสนธิสัญญาจะมีอยู่ 2 ข้อคือ 1. ขอให้ไทยอนุญาตให้อังกฤษทำการค้าเสรีได้ 2. ยินยอมให้ไทยขึ้นภาษีปากเรือวาละ 1,700 บาทสำหรับเรือที่มีสินค้า ส่วนเรือเปล่าวาละ 1,500 บาท จากที่เคยเก็บวาละ 118 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมารัชกาลที่ 3 ได้หันกลับมาใช้นโยบายการค้าผูกขาดอีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงในสนธิสัญญาเบอร์นี ส่งผลให้อังกฤษไม่พอใจ จนนำไปสู่การทำสนธิสัญญาเบลริงในปีพ.ศ. 2398 ในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ ยุคการค้าเสรีครั้งที่ 1 ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีการทำสนธิสัญญาเบลริงกับอังกฤษ ในพ.ศ. 2398 โดยเซอร์จอห์นเบลริงได้นำสนธิสัญญาดังกล่าวมาจากพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ 1. ยกเลิกการผูกขาดการค้าโดยพระคลังสินค้า แล้วเปลี่ยนให้เป็นการค้าแบบเสรี 2. ยกเลิกการเก็บภาษีแบบปากเรือ และเปลี่ยนเป็น 3% 3. ไทยต้องยอมเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต และ 4. สัญญานี้ไม่ระบุวันสิ้นสุดค่ะ ผลของสนธิสัญญาเบลริง 1. รูปแบบการเกษตรแบบยังชีพได้เปลี่ยนไปเป็นแบบทุนนิยมเสรี 2. ข้าวเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทย 3. เกิดโรงงานเหรียญกษาปณ์แทนที่เงินพดด้วง และ 4. ไทยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ 5 1. จัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์
ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับธนาคารแห่งประเทศไทยในปัจจุบันค่ะ เพื่อทำหน้าที่เก็บภาษีของแผ่นดินแทนที่ระบบกินเมือง ซึ่งมีเจ้าเมืองเคยเก็บภาษีนั่นเอง 2. ยกเลิกตำแหน่งเจ้าภาษีนายอากร 3. จัดทำพรบงบประมาณแผ่นดินเป็นครั้งแรก 4. แบ่งเงินของแผ่นดินออกเป็น2ส่วนคือ
1. พระคลังมหาสมบัติ ซึ่งเก็บไว้ในหอรัษฎากรพิพัฒน์
2. พระคลังข้างที่ ปัจจุบันเรียกว่าสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะ 5. นำเอาเงินไทยไปเปรียบกับทองคำเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 6. เกิดโรงงานผลิตธนบัตรขึ้นเป็นครั้งแรก 7. เกิดธนาคารแห่งแรกของไทย คือสยามกัมมาจล หรือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันค่ะ และ 8. สร้างระบบสาธารณูปโภคหลากหลายด้าน เพื่อรองรับความเจริญของบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ โทรเลข เป็นต้นค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 เกิดภาวะปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ เนื่องจากไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 และเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ แต่พระองค์แก้ไขโดยวิธีการปลดข้าราชการบางส่วนออก จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่การปฏิวัติในปี 2475 ค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ 7 1. เศรษฐกิจตกต่ำอยู่ในช่วงที่ต่ำที่สุดจนนำไปสู่การปฏิวัติ
โดยกลุ่มคณะราษฎร
2. มีการเสนอสมุดปกเหลืองโดยปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นเค้าโครงเศรษฐกิจที่มีเนื้อหาโน้มเอียงไปทางสังคมนิยม เช่น ทุกคนเป็นข้าราชการทั้งประเทศ ส่วนรัฐจะเป็นผู้ประกอบการ 3. มีการโต้ตอบสมุดปกขาว ซึ่งเขียนโดยรัชกาลที่ 7 ค่ะ
ยุคทุนนิยมโดยรัฐ
เกิดขึ้นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม จนถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 เศรษฐกิจในยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นแบบทุนนิยมโดยรัฐ หรือว่าชาตินิยม ภายใต้นโยบายต่างประเทศที่ใกล้ชิดกับญี่ปุ่น และมีนโยบายต่อต้านการครอบครองธุรกิจของชาติตะวันตก เช่น การโอนกิจการของต่างชาติมาเป็นของรัฐ หรือจะเรียกว่ารัฐวิสาหกิจค่ะ ยุคการค้าเสรีครั้งที่สองในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ถึงวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง เศรษฐกิจในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นแบบทุนนิยม ที่มุ่งส่งเสริมการลงทุนของภาคเอกชน และยกเลิกการผูกขาดของเศรษฐกิจโดยภาครัฐ ภายใต้นโยบายการต่างประเทศที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกา และเริ่มมีการใช้แผนงบประมาณเศรษฐกิจฉบับที่ 1 พร้อมทั้งก่อสร้างระบบสาธารณูปโภค ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะในเขตเมืองหลวง ยุคปัจจุบัน ตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม 2540 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่เรียกว่า เศรษฐกิจฟองสบู่แตก หรือต้มยำกุ้งดีซีส ในยุคที่มีพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นวันที่ไทยเปลี่ยนระบบแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ จากแบบคงที่อิงตะกร้าเงิน มาเป็นแบบลอยตัว ภายใต้การจัดการ ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2540 ส่งผลให้ไทยจะต้องกู้เงินจาก IMF เพื่อรักษาทุนสำรองระหว่างประเทศ พัฒนาการด้านสังคมของไทย ในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึง 4 1. มีการผูกปี้ข้อมือจีน ก็คือการยกเว้นการเกณฑ์แรงงานของชาวจีนที่เข้ามาในสมัยรัชกาลที่ 2 โดยจะต้องเสียเงินให้แก่รัฐ ปีละ1บาท50 สตางค์ 2. การเข้ามาของหมอบัตเลในสมัยรัชกาลที่ 3 ทำให้คนไทยได้รู้จักการพิมพ์เป็นครั้งแรก และ 3. มีการลดจำนวนเดือนของไพร่ที่ต้องเข้ามาทำงานให้กับรัฐเหลือ 2 เดือนต่อปี ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึง 4 ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 1. การเลิกไพร่ ซึ่งสาเหตุก็มาจาก 1. ดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง 2. ป้องกันการคุกคามจากชาติตะวันตก 3. เพื่อประสิทธิภาพของผลประโยชน์ของรัฐ ขั้นตอนก็คือ 1. รับสมัครกรมทหารหน้า 2. ลดเวลาเข้าเกณฑ์ทหาร และลดราคาเงินค่าจ่ายแทนเกณฑ์แรงงาน 3. ออกพระราชบัญญัติการเกณฑ์ทหาร ปี 2468 2. การเลิกทาส สาเหตุคือเพื่อป้องกันการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ออกพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุของลูกทาสไทย พ.ศ. 2411 ซึ่งใครที่เกิดในปี พ.ศ. 2411 ก็เป็นปีที่พระองค์ครองราชย์จะเป็นอิสระเมื่ออายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ 2. ออกพระราชบัญญัติเลิกทาส พ.ศ. 2488 ซึ่งทุกคนทั้งประเทศไทยจะได้รับการเป็นอิสระ 3. เสด็จประพาสยุโรปเกิดขึ้น2ครั้ง ครั้งที่ 1 พ.ศ. 2440 ประเทศที่เสด็จก็คือฝรั่งเศสและก็รัสเซีย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. แก้ไขความขัดแย้งกับฝรั่งเศสกรณีเหตุการณ์วิกฤตการณ์รศ. 112 2. เจริญสัมพันธไมตรีกับรัสเซีย กับพระเจ้าชานิโคลัสที่ 2 3. ทอดพระเนตรความเจริญของอารยประเทศ ครั้งที่ 2 พ.ศ. 2450 ประเทศที่เสด็จเช่น เยอรมนี ฝรั่งเศส และอังกฤษ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. รักษาพระอาการประชวรเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ และพระวักกะที่ประเทศเยอรมนี 2. แก้ไขข้อพิพาทเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตลาวบางส่วน และแก้ไขภาษีร้อยชัก 3 เป็นร้อยชัก 10 กับประเทศฝรั่งเศส 3. ข้อพิพาทดินแดน 4 รัฐมาลายูของมาเลเซีย
และทรงรับปริญญา Doctor of Law
ซึ่งในครั้งนี้พระองค์ก็ได้พระราชนิพนธ์หนังสือเรื่องไกลบ้านด้วยค่ะ 4. เกิดโครงการแผนการศึกษาในกรุงสยาม ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาตามแนวอังกฤษ และฝรั่งเศส โดยใช้วัดเป็นสถานที่เรียน และ 5. มีการยกเลิกการใช้จุลศักราช แล้วเปลี่ยนใช้รัตนโกสินทร์ศก เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2432 ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 1. มีการตั้งโรงเรียนประชาบาล เมื่อพ.ศ. 2464 เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาสำหรับอำเภอหรือตำบลขนาดใหญ่ โดยมีงบประมาณในการสร้างมาจากการเรียกเก็บภาษีเงินของผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 60 ปี ปีละ 1 บาท ซึ่งจะเรียกว่าเงินศึกษาพรี 2. ออกพระราชบัญญัติประถมศึกษา พ.ศ. 2464 โดยบังคับให้เด็กที่มีอายุ 8 ปี เข้าโรงเรียนจนถึงอายุ 14 ปี ก็คือในระดับชั้นป.1 ถึงป.7 ค่ะ 3. ตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อพ.ศ. 2460 4. ยกเลิกการใช้รัตนโกสินทร์ศก หรือว่ารศ.แล้วใช้พุทธศักราช หรือว่าพศ.เมื่อพ.ศ. 2456 5. มีการนับเวลาตามมาตรฐานสากล เรียกนาฬิกาแทนที่การเรียกกลางวันว่าโมง และกลางคืนเรียกว่าทุ่ม 6. ใช้คำว่านาย นาง นางสาว เด็กหญิง เด็กชาย และมีนามสกุล แทนคำว่า อ้าย อี และ 7. ใช้ธงไตรรงค์แทนที่ธงช้างเผือก เมื่อพ.ศ. 2460 ค่ะ หลังพ.ศ. 2475 1. เกิดความเสมอภาคของคนไทย 2. สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ใช้นโยบายการปกครองประเทศแบบรัฐนิยม และอนุรักษ์นิยม ซึ่งก็จะส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างดีเลยค่ะ 1. เปลี่ยนชื่อสยามเป็นไทย เมื่อพ.ศ. 2482 2. เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่ 1 เมษายน ไปเป็นวันที่ 1 มกราคม เริ่มใช้ปีพ.ศ. 2484 ค่ะ 3. กำเนิดคำทักทายคำว่า สวัสดี แทนที่คำอื่นๆ เช่น ไปไหนมา กินข้าวหรือยัง 4. สงวนอาชีพบางอาชีพให้กับคนไทย เช่น การปั้นพระพุทธรูป ช่างตัดผมเป็นต้นค่ะ พัฒนาการด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย ในสมัยรัชกาลที่สองทรงนิพนธ์รามเกียรติ์ สุนทรภู่ก็มีความสามารถในด้านการประพันธ์กล ขวาอินโคงมีความสามารถในด้านการวาดภาพสามมิติ และเทียนวันหรือว่าวันนโพ เป็นนักเขียนหัวก้าวหน้าในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 6 โดยมีแนวคิดที่จะเสนอให้ปรับปรุงบ้านเมืองด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม
สำหรับวันนี้ครูสายขอลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ